บุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็เลยดึงแฟรงค์อาเชียมปงขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่แม้จะอยู่ในวัยเพียงแค่ 17-18 นะครับ และในปี 2013 นะครับก็มีทีมจากยุโรปนะครับมาซื้อตัวแฟรงค์อาเชียมปงนะครับไปร่วมทีมด้วยราคา 1 ล้านยูโรนั่นก็คืออันเดอร์เลชนะครับ กับอันเดอร์เลชเนี่ยเขาสามารถเล่นแบบเป็นตัวจริงนะครับพาอันเดอร์เลชนะครับคว้าแชมป์ลีกเบลเยียมถึง 3 สมัย จนวันหนึ่งนะครับแฟรงค์อาเชียมปงก็ได้โอกาสนะครับที่จะย้ายทีมที่คว้าตัวแฟรงค์อาเชียมปงไปได้นั่นก็คือทีมเทจินเทด้าค่าเหนื่อยในตอนนี้นะครับของแฟรงค์อาเชียมปงนะครับที่ลีกจีนเนี่ยเขาได้รับอยู่ประมาณ 11 ล้านบาทต่อเดือน สวัสดีครับผมจอห์นขจรยศโชคธนเสนนะครับและนี่คือรายการนะครับ Morning Cup Special นะครับอีกหนึ่งเทปแล้วกันนะครับสำหรับ Morning Cup แล้วก็ผมนะฮะที่จะมาเล่าเรื่องนะครับเกี่ยวกับนักฟุตบอลนะครับที่เคยอยู่ในไทยลีกนะครับให้กับคุณผู้ชมนะครับได้ฟังกันนะครับก่อนที่รายการ Morning Cup เนี่ยฉบับจริงๆนะครับที่จะ on air ในทุกเช้าวันจันทร์ 7 โมงนะครับก็จะกลับมานะครับในช่วงที่ฟุตบอลไทยลีกกลับมาเตะกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับและวันนี้นะครับผมก็มีเรื่องนะครับมาเล่าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่งนะครับครั้งที่แล้วเนี่ยผมเล่าเรื่องของจูเนียร์เนเกานะครับก็เป็นนักฟุตบอลคนหนึ่งที่เดินทางจากไทยลีกนะครับไปเติบโตที่เคลีกเกาหลีใต้นะครับจนปัจจุบันเนี่ยได้ดาวซันโวได้แชมป์ AFC Champions League นะครับกับอุนซานฮุนได หนึ่งคนนะครับที่ผมจะมาเล่าในวันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะนะครับชาวกาน่านะครับที่เคยอยู่ในไทยลีกนะครับในฐานะโควต้าต่างชาติแล้วก็ย้ายไปเล่นลีกยุโรปนะครับแล้วก็กลับมาอยู่ในลีกจีนนะครับปัจจุบันเนี่ยเขาได้เงินเดือนนะครับค่าเหนื่อยเนี่ยประมาณ 11 ล้านบาทต่อเดือนเลยนะครับคนที่ผมพูดถึงก็คือแฟรงค์อาเชียมปงนะครับแฟรงค์อาเชียมปงนะครับเป็นอดีตดาราดาวดังเลยนะครับเป็นเหมือนกองหน้ากึ่งปีกนะครับเล่นได้ทั้งด้านข้างแล้วก็เป็นด้านหน้าด้วยนะครับแต่ว่ามีทีเด็ดที่ความเร็วนะครับเมื่อก่อนเขาก็อยู่กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับแฟนๆของทางปราสาทสายฟ้านะครับน่าจะรู้จักแล้วก็จำกันได้ดีนะครับวันนี้ผมจะมาเล่า ในเรื่องของแฟรงค์อาชิมปงนะครับแล้วก็มิติต่างๆที่เขาเคยอยู่กับทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเมื่อประมาณ 10 ปีที่แล้ว สำหรับแฟรงค์อาเชียมปงนะครับก็มาเล่นให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับรายการแรกๆเนี่ยเมื่อ 10 ปีที่แล้วนะครับปี 2011 นะครับก็คือรายการ FA Youth Cup นะฮะแล้วก็พาปราสาทสายฟ้าจูเนียร์นะครับเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศในรายการนั้นนะครับสำหรับแฟรงค์อาเชียมปงเนี่ยอยู่ร่วมทีมนะครับกับนักเตะดาวดังนะครับทั้งชิติพัฒน์แทนกลางอุกิจวงมีมานะครับชุติพลทองแท้นะครับปิยราชราจังหลีดนะครับแล้วก็พาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับผ่านเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศไปเจอกับ BC เทโรศาสนะนะฮะหรือว่าโปลิสเทโร FC ในปัจจุบันนะตอนนั้น BC เทโรศาสนะหรือมังกรไฟในตอนนั้นเนี่ยชุดเยาวชนของพวกเขานะฮะมีทั้งชนาธิปสงกสินกิลเบิร์ตคุมสั้นนะครับแล้วก็มีสนุการถิ่นจอมอีกนะฮะการต่อสู้นะครับห้ามหันกันในเกมวันนั้นนะครับสนุกมากนะครับผมได้ดูเกมวันนั้นด้วยและเป็น BC เทโรศาสนะนะครับที่คว้าแชมป์ไปครอง แม้ว่าวันนั้นนะครับแฟรงค์อาเชียมปงจะไม่สามารถทำให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับในรุ่นจูเนียร์เนี่ยคว้าแชมป์ FA Youth Cup ในปี 2011 ได้แต่ผลงานของเขานะครับในการพาเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศก็ทำให้ทีมชุดใหญ่นะครับมองเห็นวี่แววว่าเด็กคนนี้นะครับแม้จะอยู่ในวัยเพียงแค่ 17-18 นะครับ คนนี้นี่มาแน่ก็เลยดึงนะครับแฟรงค์อาเชียมปงขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในช่วงเลกที่ 2 ของฤดูกาล 2011 นะฮะและนั่นคือจุดเริ่มต้นของตำนานนักเตะที่ชื่อว่าแฟรงค์อาเชียมปงในถิ่นปราสาทสายฟ้าแฟรงค์อาเชียมปงนะครับเริ่มต้นในลีกนะครับอย่างดีเยี่ยมเลยนะฮะแล้วก็ทำให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับคว้าแชมป์นะครับไทยลีกเมื่อปี 2011 นะครับแล้วก็ในรอบชิง FA Cup นะฮะเขาก็เป็นคนที่ยิงแสกหน้ากวินธรรมสัจจานันท์นะครับพาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะคว้าแชมป์ FA Cup ในปีดังกล่าวด้วยนะครับด้วยการชนะ SCG เมืองทองยูไนเต็ด1-0นะครับมาปุ๊บก็ได้ดับเบิลแชมป์เลยนะฮะหลังจากนั้นอีกไม่กี่เดือนต่อมานะครับเขาก็ได้ลงเล่น AFC Champions League ครั้งแรกกับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยได้ไป AFC Champions League รอบแบ่งกลุ่มครั้งแรกก็ปี 2012 นะครับหนึ่งในนักเตะที่พาไปแล้วก็ได้ลงสนามพร้อมกับครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั่นก็คือแฟรงค์อาเชียมปงนะครับและเขาก็ไม่ทำให้แฟนๆของปราสาทสายฟ้าต้องผิดหวังนะครับเพราะว่าแฟรงค์อาเชียมปงนะครับช่วยให้ทีมนะครับเบิกร่องนะครับเอาชนะคาชิวะเรโซนะครับซึ่งเป็นทีมแกร่งจากเจลีก3-2นะครับและก็นัดที่2นี่สุดยอดมากๆช่วยให้ทีมนะครับชนะกวางโจวเอเวอร์แกนนะครับซึ่งเป็นทีมแกร่งมากๆจากประเทศจีนนะครับโดยแฟรงค์อาชิมปงนะครับ ยิง 1 จ่าย 1นะครับในเกมวันนั้นนะครับสร้างชื่อให้กับตัวเองสร้างชื่อให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วก็สร้างชื่อไปทั่วทวีปเอเชียเลยเพราะตอนนั้นในกวางโจวเอเวอร์แกนถือว่าเป็น big name มากๆของทวีปเอเชียวันนั้นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับบุกไปชนะ2-1ที่เทียนเหอสเตเดียมนะครับถึงประเทศจีนเลยหลังจากนั้นนะครับคุณเนวินชิดชอบนะซึ่งเป็นประธานสโมสรของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ตั้ง ราคาค่าตัวนะครับของแฟรงค์อาเชียมปงถึง1ล้านยูโรนะครับ1ล้านยูโรนี่ไม่ใช่น้อยๆนะครับสำหรับทีมที่อยู่ในไทยเนี่ยสมัยนั้นนะฮะเกือบ10 ปีที่แล้วเนี่ยการจะจ่ายเงินกว่า1ล้านยูโรเนี่ยก็ประมาณสัก 30-40 ล้านเนี่ยมันยากมากๆนะครับสำหรับที่จะดึงตัวนักเตะสัก1คนแน่นอนครับไม่ใช่ทีมในไทยแน่นอนที่ จะสามารถที่จะดึงตัวแฟรงค์อาเชียมปงได้ซึ่งเป็นราคาที่น่าจะพอเหมาะพอเจาะที่สุดนะฮะสำหรับเด็กคนนี้นะตอนนั้นอายุแค่ 18-19 ก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นที่เราจะไปพูดถึงทีมที่มาดึงตัวแฟรงค์อาเชียมปงออกจากอ้อมกอดของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะเราไปพูดถึงบรรยากาศ ในทีมบรรยากาศตอนที่แฟรงค์อาเชียมปงอยู่กับทีมก่อนแล้วกันว่าทำไมนะครับ ทำไมเขาถึงกลายเป็นที่รักของทั้งแฟนบอลแล้วก็เพื่อนร่วมทีมรวมถึงผู้บริหารสโมสรที่ไม่อยากปล่อยตัวแล้วก็ตั้งราคาไว้สูงเหลือเกินนะครับในช่วงเวลานั้นนะครับผมจะขอเริ่มต้นนะครับจากคำบอกเล่าของนักฟุตบอลนะครับที่อยู่ในบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสมัยนั้นนะครับขอเริ่มจากพี่อ้นรังสรรค์นะครับวิวัฒน์ชัยโชคซึ่งปัจจุบันก็คือเฮดโค้ชของโปลิศเทโร FC ในศึกไทยลีกนะครับตอนนี้ก็กลายมาเป็นเฮดโค้ชแล้วเมื่อก่อนนะครับแกเคยอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับเคยเป็นถึงรองกัปตันนะครับก็ เคยเล่าให้กับทาง 442 Thailand นะครับถึงตอนที่แฟรงค์อาเชียมปงเข้ามารังสรรค์เนี่ยบอกว่านะครับเขาเปรียบเหมือนลูกรักของคุณเนวินชิดชอบเลย ไปไหนมาไหนด้วยกันไปกินข้าวด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันเดินทางด้วยกันนะครับเหมือนเป็นเด็กตัวน้อยนะครับเหมือนเป็นลูกคนหนึ่งนะครับลูกชายคนหนึ่งของคุณเนวินชิดชอบโดยที่แฟรงค์อาเชียมปงเนี่ยเรียกคุณเนวินว่า Dad นะครับมันเป็นความสัมพันธ์ระหว่างนักเตะกับประธานสโมสรนะครับซึ่งความสัมพันธ์จริงๆแล้วเนี่ยจะต้องเป็นความสัมพันธ์ระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างนะครับแต่ว่าความสัมพันธ์ของ คุณเนวินชิดชอบกับแฟรงค์อาเชียมปงเนี่ยในสมัยที่แฟรงค์อาเชียมปงเนี่ยขึ้นมาใหม่ๆนะครับอายุ 17-18 เนี่ย เรียกกันว่า daddy เลยนะฮะก็คือเรียกกันคุณพ่อนะครับเหมือนกับที่ทางนักเตะในบุรีรัมย์ยูไนเต็ดปัจจุบันนะครับที่จะเรียกว่าพ่อเนวินแม่ต่ายอะไรเงี้ยนะฮะแฟรงค์อาชิมปงนะครับเป็นหนึ่งในนักเตะต่างชาตินะครับที่เรียกคุณเนวินชิดชอบว่า Dad นะครับมีภาพต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการออกงานต่างๆนะครับที่พาแฟรงค์อาชิมปงไปด้วยแล้วก็ภาพที่ฮือฮาที่สุดเลยนะครับก็คือภาพการซ้อนมอเตอร์ไซค์นะครับคุณเนวินนะครับซึ่งถือว่าเป็นภาพที่ทำให้แฟนบอลเนี่ยกดไลค์กดแชร์กันเยอะมากๆนะครับในโลกออนไลน์ในช่วงวันนั้นนอกจากนี้นะครับรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคนะครับยังได้พูดถึงแฟรงค์อาชิมปงนะครับกับบรรยากาศที่ในตอนที่เขาอยู่กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีกด้วยว่า คือแฟรงค์อาชิมปงเนี่ยถือว่าเป็นเด็กที่น่ารักนะครับของพี่ๆรวมถึงนายนะครับไม่บ่อยนะครับที่จะเห็นนายเนี่ยไปรับส่งนักเตะต่างชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นสนามไม่ว่าจะเป็นที่พักนะฮะแล้วก็แฟรงค์เนี่ยก็ตอบแทนนายด้วยความเป็นมืออาชีพที่สูงมากๆนะครับตื่นเช้า ทำงานหนักนะครับแล้วก็กินนอนเป็นเวลานะครับแม้ว่าจะอายุเพียงแค่ 17-18 แล้วก็เดินทางมาจากทวีปแอฟริกานะครับแล้วก็ต้องใช้เวลาในการปรับตัวนะครับเข้ากับฟุตบอลไทยเอ่ยนะครับเข้ากับนักเตะไทยเอ่ยเข้ากับสภาพอากาศเอ่ยเข้ากับสภาพแวดล้อมของฟุตบอลต่างๆนะครับสนามนะครับแล้วก็เข้ากับเพื่อนร่วมทีมแต่แฟรงค์อาชิมปงนะครับก็มีความน่ารักนะครับแล้วก็ทำได้ดีนะครับในทุกๆเรื่องนะครับจนเป็นที่รักของทั้งเพื่อนๆและโดยเฉพาะ กับเป็นที่รักของเจ้าของสโมสรนะครับก็คือคุณเนวินชิดชอบนะฮะ ส่วนอีกคนนึงนะครับที่ผมจะ พูดถึงเขานะครับโดยนำคำพูดที่เขาพูดถึงแฟรงค์น้อยนะครับเมื่อก่อนเขาจะมีแฟรงค์น้อยกับแฟรงค์ใหญ่นะครับแฟรงค์น้อยก็คือแฟรงค์อาชิมปงแฟรงค์ใหญ่ก็คือฟองเฮนซ่านะฮะจักรพันธ์แก้วพรหมครับ หนึ่งในนักเตะที่ถือว่าเป็นหนึ่งในตำนานนะครับของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะเป็นคนบุรีรัมย์แท้ๆเห็นแฟรงค์อาชิมปงตั้งแต่เดินเข้ามาสู่สนามซ้อมครั้งแรกนะครับจักรพันธ์แก้วพรหมก็เคยพูดนะครับกับทาง 442 Thailand นะครับถึงแฟรงค์อาชิมปงเหมือนกันนะครับบอกว่าเขาเป็นเด็กตัวเล็กนะฮะแล้วก็น่าแกล้งซึ่งนักเตะแอฟริกันรายอื่นๆนะครับจักรพันธ์แก้วพรหมบอกว่าไม่ได้แกล้งง่ายนะครับเพราะว่าตัวใหญ่นะครับบางคนแกล้งแล้วถ้าเขาโกรธขึ้นมาเดี๋ยวจะเป็นเรื่องนะฮะแต่แฟรงค์อาชิมปงเนี่ยตัวเล็กครับน่ารักนะฮะทางด้านของรุ่นพี่ในทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ชอบแกล้งนะครับแล้วก็เขาจะไม่โกรธแล้วเขาก็จะน่ารักนะครับเฮฮากลับมานะครับซึ่งทำให้ความสัมพันธ์นะครับในทีมเนี่ยระหว่างนักเตะต่างชาติที่เข้ามาใหม่ซึ่งก็คือตัวอาชิมปงกับนักเตะ senior นะครับนักเตะไทยหรือว่านักเตะต่างชาติรายอื่นๆที่อยู่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดก่อนอยู่แล้วเนี่ย มันจะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับเข้ากันง่ายมากขึ้นนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในข้อดีของแฟรงค์อาชิมปงเลยนะครับเปรียบเทียบกับนักเตะไทย ก็น่าจะเปรียบเทียบได้กับชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับที่เดินทางไปสู่คอนซาโดเลซัปโปโรแล้วก็มีรอยยิ้มยิ้มแย้มแจ่มใสเฮฮานะครับก็สามารถที่จะเข้ากับเพื่อนๆร่วมทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นคนญี่ปุ่นหรือว่านักเตะต่างชาติอะไรอื่นๆได้ดีเช่นกันนะครับ นอกจากนี้นะครับจักรพันธ์แก้วพรหมนะฮะยังบอกว่าวันแรกนะครับที่ได้เห็นแฟรงค์อาชิมปงเดินเข้ามาเนี่ยโอเคตอนนั้นอาจจะยังขี้อาย แล้ววันแรกที่ได้เห็นสรีระของแฟรงค์อาชิมปงนะครับซึ่งตัวเล็กนะครับไม่ได้บึกบึนนะครับเหมือนนักเตะต่างชาตินะครับที่มาจากแอฟริกันรายอื่นๆจักรพันธ์บอกว่าตอนนั้นเขาคิดว่าจะไปไหวหรือเปล่าวะสำหรับนักเตะคนนี้ นะฮะแต่ว่าพอได้ลงสนามนะครับพอได้เล่นด้วยกันนะครับก็ดูแล้วว่าเซนส์นะฮะฟุตบอลความเร็วความคมในการยิงนะครับแล้วก็ความครบเครื่องในการเล่นกองหน้านะครับโดยเฉพาะการเล่นกองหน้าด้านข้างที่ไปกับบอลได้ดีเนี่ย ก็ทำให้เพื่อนร่วมทีมยอมรับ แฟรงค์อาชิมปงได้เร็วนะครับนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ทำให้แฟรงค์อาชิมปงแจ้งเกิดได้โดยที่ใช้ความสามารถในการเป็นจุดขายนะฮะไม่ใช่แค่เรื่องแค่นิสัยนะครับแต่ยังมีเรื่องความสามารถด้วยนะครับการทำให้ทุกคนเห็นว่าเขามีดีพอนะครับเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนนะครับปรับจูนเข้ากับตัวเขาได้อย่างรวดเร็วเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับสำหรับแฟรงค์อาชิมปงที่ทำให้ประสบความสำเร็จในประเทศไทยนะครับเบ็ดเสร็จนะครับแฟรงค์อาชิมปงนะครับอยู่ประเทศไทยนะครับอยู่ในไทยลีกตั้งแต่ปี 2011 จนถึงประมาณปี 2013 นะครับก็คว้าแชมป์ไทยลีกนะครับ1สมัย คว้าแชมป์ FA ครับอีก 1 สมัยนะครับแล้วก็คว้าแชมป์ลีกครับอีก 2 สมัยนะครับผมทั้งหมดเนี่ยก็คือมีทั้งหมด 4 แชมป์นะครับซึ่งเป็น trophy ระดับ major ในประเทศไทยนะครับและในปี 2013 นะครับก็มีทีมจากยุโรปนะครับมาซื้อตัวแฟรงค์อาเชียมปงนะครับไปร่วมทีมด้วยราคา 1 ล้านยูโรจริงๆนะฮะตามที่ทางคุณเนวินชิดชอบตั้งเป้าไว้นะครับตั้งราคาไว้ นั่นก็คืออันเดอร์เลชนะฮะซึ่งเป็นยอดทีมจากลีกเบลเยียมนะครับในวัยประมาณ 20 ปีนะครับเขาไม่ได้เดินทางจากประเทศไทยนะครับไปอยู่ลีกเบลเยียมแล้วเป็นตัวสำรองนะครับหรือว่าเป็นเพียงแค่อะไหล่ของทีมเท่านั้นนะครับกับอันเดอร์เลชเนี่ยเขา สามารถเล่นแบบเป็นตัวจริงนะครับและได้ลงในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับลงในเกมยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับเคยลงสนามเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาแล้วนะครับแล้วก็ยิงในลีกเบลเยียมได้พอสมควรเลยนะครับแล้วก็พาอันเดอร์เลชนะครับคว้าแชมป์ลีกเบลเยียมถึง 3 สมัยนะครับในช่วงหลังจากปี 2013 นะครับถึงประมาณปี 2017 ที่เขาอยู่ในลีกเบลเยียมนะฮะและในช่วงปี 2013 เนี่ย แฟรงค์อาชิมปงนะครับก็พาทีมชาติกาน่าคว้าอันดับ 3 นะครับในศึกฟุตบอลโลก U20 มาแล้วด้วยนะครับและหลังจากนั้นเขาก็ติดทีมชาติชุดใหญ่นะครับแล้วก็พากาน่าได้ถึงรองแชมป์ทวีปแอฟริกานะครับในศึกแอฟริกันเนชั่นส์คัพนะฮะในปี 2015 นะฮะนี่คือช่วงเวลาที่เขาอยู่กับอันเดอร์เลชนะครับแล้วก็สร้างชื่อพอสมควรนะฮะจนวันหนึ่งนะครับแฟรงค์อาชิมปงก็ได้โอกาสนะครับที่จะย้ายกลับมาอยู่ในลีกเอเชียอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ทีนี้นะครับไม่ใช่ลีกไทยแล้วเป็นลีกจีนนะครับทุกคนรู้ว่าลีกจีนเนี่ยมีเงินถุงเงินถังอยู่แล้วนะครับพร้อมที่จะเปย์สำหรับนักเตะที่เขาต้องการนะครับและทีมที่คว้าตัวแฟรงค์อาชิมปงไปได้นั่นก็คือทีมเทจินเทด้านั่นเองนะครับ เทจินเทด้าเนี่ยยืมตัวนะครับแฟรงค์อาชิมปงไปเล่นในซูเปอร์ลีกนะครับของจีนก่อนนะครับก่อนที่จะคว้าตัวมาอย่างถาวรนะครับและคุณรู้ไหมครับว่าค่าเหนื่อยของแฟรงค์อาชิมปงนะครับจากเด็กเนี่ยที่ซ้อนมอเตอร์ไซค์นายนะครับหรือว่าซ้อนมอเตอร์ไซค์เจ้าของทีมอย่างคุณเนวินชิดชอบนะครับ ค่าเหนื่อยในตอนนี้นะครับของแฟรงค์อาเชียมปงนะครับที่ลีกจีนเนี่ยเขาได้รับอยู่ประมาณ11ล้านบาท ต่อเดือน นะฮะจากนักเตะ ธรรมดาธรรมดานะครับที่ อาจจะดูไม่มีแววนักอาจจะตัวเล็กนะครับแต่เขามีทั้งพรสวรรค์เขามีทั้งพรแสวงนะครับแล้วก็มีทั้งในเรื่องของอุปนิสัยนะครับนิสัยที่น่ารักเข้ากับคนอื่นได้ดีนั่นทำให้เขาสามารถที่จะทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นที่เบลเยียมหรือว่าจะกลับมาที่ลีกจีนเขาก็ทำงานได้ดีเสมอและนี่คือเรื่องราวนะครับของแฟรงค์อาชิมปงอีกหนึ่งนักเตะต่างชาตินะครับที่มาอยู่ที่ประเทศไทยและออกไปประสบความสำเร็จที่ต่างประเทศนะครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับของแฟรงค์ อาเชียมปงนะครับอดีตนักเตะต่างชาตินะครับที่เคยอยู่กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วก็ไปประสบความสำเร็จในลีกเบลเยียมนะครับและตอนนี้ก็อยู่ในลีกจีนนะครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับชีวิตของแฟรงค์ อาเชียมปงที่ผมเล่าในวันนี้นะครับใครที่มีความทรงจำดีๆนะครับของแฟรงค์ อาเชียมปงสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับในเรื่องราวของแฟรงค์ อาเชียมปงและสำหรับทุกท่านที่ชมนะครับสามารถแนะนำกันเข้ามาได้นะครับคอมเมนต์กันเข้ามาได้ว่าอยากให้ผมเล่าเรื่องของนักเตะคนไหนนะครับโดยเฉพาะในนักเตะของไทยลีกนะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับทุกการติดตามนะครับแล้วก็ทุกการเข้ามาชมนะครับยังไงก็ฝากนะครับเรื่องราวดีๆนะครับมากมายนะครับให้คุณได้เลือกฟังกันนะครับใน YouTube นะครับของ Main Stand แล้วก็ใน Facebook ของ Main Stand ด้วยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งรายการนะครับอย่าลืมกันนะครับสำหรับ Morning Cup นะฮะเดี๋ยวจะกลับมาแน่นอนนะครับหลังจากช่วงที่ไทยลีกกลับมาเตะแล้วนะครับ Morning Cup จะกลับมาพบกับทุกท่านแบบสดๆนะครับเวลา 7 นาฬิกานะครับของเช้าวันจันทร์อีกแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับยังไงเราก็กลับมานะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็รอการกลับมาของ Morning Cup นะครับยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter Blockdit เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast